ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ เปิดตัวนั่นเลยนะ หลังชิงดัตช์คัพปูดสัญญาเทนฮากกับการรับคุมแมนยูกี่ปีกันแน่ โดยสื่อผู้ดีอังกฤษสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะฮะ ประโคมข่าวบอกว่าเอริกเทนฮากกุนซือทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบรรลุข้อตกลงทางวาจาที่จะเซ็นสัญญากับทางแมนยู และก็จะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้อย่างเร็วที่สุดนะ โดยตามที่มีการนำเสนอความคืบหน้าจากสื่อหลายสำนักมาว่าผีแดงนั้นจ่อได้กุนซือดัชมาคุมทีมในสั้นหน้าแทนที่ทางราล์ฟ รังนิกอย่างแน่นอนอยู่แล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน เดอะซันนะฮะยืนยันแล้วว่าโค้ชวัย ห้าสิบสอง ปีรายนี้ตอบรับข้อเสนอ สี่ ปีจากผีแดงด้วยวาจาเป็นที่เรียบร้อย และจะมีการประกาศข่าวอย่างเป็นทางการ หลังจากเขาเสร็จสิ้นภารกิจสำคัญในการคุมทีมอาแจ็คในการฟาดเกือกกับทาง พี เอส วี นัดชิงชนะเลิศดัตช์คัพในวันอาทิตย์นี้ โดยก่อนหน้านี้เทนฮากเนี่ยอาจจะปฏิเสธนะฮะที่จะตอบสัญญาหรือว่าคำถามถึงอนาคตมาโดยตลอดนะ อีกทั้งอาแจ็คแบนไม่ให้สื่ออังกฤษพูดคุยกับเขาเช่นเดียวกัน โดยเชื่อมาว่าน่าจะเป็นความต้องการของทั้งสองฝ่าย เพื่อให้ความสำคัญกับเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเหนือสิ่งอื่นใดในครั้งนี้ เรายุ่งกับการซ้อมและเรานั้นลงเล่นโฟกัสถึงเรื่องนี้ ผมต้องการคุยถึงเรื่องเกม ไม่ใช่เรื่องอื่น ซึ่งผมไม่ต้องการการสนทนา ผมไม่สนใจข่าวลือ เทนฮากตอบคำถามถึง พี เอส วี ก่อนจะลงท้ายด้วยว่า ถามถึงเรื่องเกมไม่อย่างนั้นผมจะเดินเข้าไปในห้องแต่งตัว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เก่งมากๆเลยนะ แบบนี้ต้องอยู่ถูกทีม เรโอชี้แม็กไกวร์ไม่เหมาะกับแมนยู โดยผู้ที่น่าคิดจริงๆนะฮะ เมื่อทางเรโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เก่งนะ แค่ไม่เหมาะสมกับปีศาจแดง พร้อมระบุเรื่องความมั่นใจก็มีส่วนสำคัญไม่ใช่น้อย ซึ่งทางเรโอเฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของทางแมนยู เชื่อมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมปีศาจแดง เป็นนักเตะฝีเท้าดีเป็นอย่างมากคนหนึ่ง แค่ไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของสโมสรเท่านั้น โดยในฤดูกาลนี้แม็กไกวร์นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นในสนาม ซึ่งถึงแม้เจ้าตัวยังได้รับความไว้วางใจ ให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมปีศาจแดง จนกระทั่งจบซีซั่นนี้ แต่ในระยะยาวยังไม่มีความแน่นอนในครั้งนี้ โดยทางเฟอร์ดินานด์นี้ไม่ได้สงสัยเรื่องคุณภาพที่แท้จริงของแม็กไกวร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มมันแข็งแกร่งยามจะเล่นกับทางทีมชาติอังกฤษ แต่ก็มองว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะต้องย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่น ซึ่งเป็นกรณีที่คล้ายกับทางเคราร์ดปิเก้ที่เคยล้มเหลวกับทางแมนยูมาแล้ว แต่กลับไปยิ่งใหญ่กับสโมสรบาร์เซโลนา โดยในสีเสื้อของทีมชาติอังกฤษนั้นเขายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากจริงๆนะตำนานแมนยูวัยสามปีรายนี้ได้กล่าวผ่านไฟชช่อง YouTube ส่วนตัวสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือกับทีมชาติอังกฤษนั้นเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะสไตล์ฟุตบอลที่เหมาะกับเขาอย่างทางเคราร์ดปิเก้เองก็เคยอยู่กับทางแมนยูซึ่งคุณสามารถถกเถียงได้เลยว่าเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนตอนนี้ที่อยู่กับทางบาร์เซโลนาหากตอนนั้นเขาเลือกอยู่กับทางแมนยูเพราะนั่นเป็นวิธีการเล่นของเขายังไงล่ะมันก็เหมือนกับการชกมวยสไตล์การต่อสู้ถือเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นในฟุตบอลก็เหมือนกับสไตล์ฟุตบอลของแมนยูและวิธีที่พวกเขาพยายามจะเล่นนั้นมันไม่เหมาะกับเขาในครั้งนี้ เรื่องความมั่นใจก็เช่นเดียวกันความมั่นใจของเขาตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะผมไม่สนใจหรอกนะว่าคุณเป็นใครคุณอาจจะเป็นลีโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดซีดินซีดานหรือคริเลียนเอ็มบัปเป้ก็เป็นได้ถ้าพวกเขาเหล่านั้นมีระดับความมั่นใจที่ต่ำพวกเขาก็ไม่ใช่นักเตะคนเดิมอยู่แล้วทั้งนี้แม้จะมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นแต่ฤดูกาลนี้แม็กไกวร์ก็ยังถือว่าเป็นกำลังหลักของแมนยูโดยลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการสามนัดทำได้สองประตูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ โรงละครส่อแตกอีกครั้งแมนยูทุ่มต่อสัญญาป็อกบาซิลค่าแรงเหนือโรนัลโด โดยงานนี้แมนยูนะครับตกเป็นข่าวพร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ทางปอล ป๊อกบาสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสลงน้ำหมึกอยู่รับใช้สโมสรต่อไปโดยการจ่ายค่าแรงสูงลิบลิ่วเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกท่ามกลางการคาดการณ์ว่าจะมีสิทธิ์ทำให้ทางโรงละครในความฝันปวดหนักแน่นอนจากดาวเตะหลายรายในทีมส่อแววไม่แฮปปี้ในครั้งนี้ โดยทางเดอะมิเรอร์ได้กล่าวอ้างเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนมาว่าปีศาจแดงยังคงจะหวังจะรั้งตัวดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้เอาไว้กับทีมแม้ว่าเขาจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรโดยเฉพาะจูเวนตุสอดีตต้นสังกัดในเซเรียอาและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินถุงเงินถังในบ้านเกิดรวมทั้งเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปน โดยถึงอย่างนั้นก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวก็ได้อ้างถึงจากข้อมูลแหล่งข่าวว่าการก้าวเดินของแมนยูนั้นต้องการประเคนค่าเหนื่อยอย่างงามต่อสัญญาในการกับสตาร์เลือดน้ำหอมนั่นส่งผลให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของสโมสรเป็นไปอย่างเลวร้ายอันเนื่องมาจากเม็ดเงินที่จะทำให้ป็อกบาคนนี้ได้ค่าจ้างที่สูงที่สุดที่ทีมทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่ตัวเลือกในโผสิบเอ็ดคนแรกที่ได้ลงสนามด้วยซ้ำไปนะ ซึ่งเขาได้บอกว่านักเตะบางรายคิดว่ามันมากไปแล้วที่เขาจะได้ค่าแรงมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัวทั้งที่เขานั้นไม่ใช่นักเตะตัวจริงของสโมสรและก็พูดถึงเรื่องการย้ายทีมตลอดเวลา โดยมีการรายงานเพิ่มเติมว่าปัจจุบันป็อกบาคนนี้ได้ค่าแรงสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์หรือราว สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท แต่ผีแดงก็เสนอจ่ายให้เขาเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์หรือราว ยี่สิบสอง ล้านบาท สูงที่สุดในสโมสร เหนือกว่าทางคริสเตียโน โรนัลโดที่ได้ค่าแรงสัปดาห์ละ สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สิบเก้าจุดแปด ล้านบาท ดาบิด เด เคอา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราว สิบหกจุดหก ล้านบาท เจดอน ซานโชกับทางราฟาเอล วาราน สามแสน ปอนด์หรือราว สิบสามจุดสอง ล้านบาท บรูโน่ เฟอร์นันเดส สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือราว สิบเอ็ด ล้านบาท และก็แฮร์รี่ แม็กไกวร์ สองแสน ปอนด์หรือราว แปดจุดแปด ล้านบาทในครั้งนี้ ขณะเดียวกันนะฮะการคาดการณ์กันว่าการเสนอสัญญาใหม่ของแมนยูเพื่อจะให้ป็อกบาลงลายเซ็นน่าจะทำให้เจ้าตัวนั้นคิดหนักเนื่องจากไม่กี่วันก่อนมีการระบุเลยว่าเขานั้นจะได้ค่าแรงลดลงจากที่ได้รับกับทางถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหากหวังจะย้ายไปแบบไม่มีค่าตัวไปซบทีมไหนก็ได้ตามที่ตนต้องการในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมเรื่องราวของป็อกบ้านะฮะยังกับซีรีส์หนังเลยมีเป็นตอนเป็นตอนไปต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าซีรีส์ตอนต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ โดซุ่มหลังรถหลบกล้องเลี่ยงกระแส โดยคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของแมนยูพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลีกเลี่ยงกล้องนะฮะโดยหลบอยู่ด้านหลังของรถขณะที่ออกจากสนามซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยซุปตาชาวโปรตุเกสกลายเป็นศูนย์กลางของการจับจ้องอยู่ในเวลานี้ซึ่งดูเหมือนว่าเขาต้องการจะอยู่ให้ห่างกับสปอตไลท์ด้วยการแอบอยู่ด้านหลังรถปอร์เช่ออกจากสนามซ้อมแคริงตันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งทางโรนัลโดเองกำลังรับมือกับผลกระทบที่ตามมาหลังตีโทรศัพท์จากมือถือของเด็กร่วงจนร่วงพื้นนะฮะในตอนที่เดินออกจากสนามหลังแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง โดยตำรวจเมอร์ซี่ไซด์กำลังทำการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวขณะเดียวกันพวกเขาได้ยืนยันแล้วว่ากำลังติดต่อประสานงานกับทั้งสองสโมสรในครั้งนี้ ซึ่งซาร่าเคียรี่แม่ของเจ็คฮาร์ดิงแฟนบอลของทางเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเด็กออทิสติกวัยเพียงแค่ สิบสี่ ปีกล่าวกับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคมาว่าโรนัลโดนั้นทำสิ่งนั้นกับลูกชายของเธอและยังอ้างมาว่าการกระทำดังกล่าวต่อหน้าผีแดงนั้นทำให้มือของเจ็คมีรอยช้ำซึ่งโรนัลโดนั้นกล่าวขอโทษบนอินสตาแกรมไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับการระเบิดอารมณ์หงุดหงิดดังกล่าวและได้เชิญทั้งสองคนไปชมที่เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่ทั้งคู่ได้ปฏิเสธคำเชิญนั้นโดยยืนกรานว่าพวกเขาไม่ต้องการเป็นหนี้บุญคุณดาวเตะโปรตุเกสรายนี้หรอกนะ นะแต่ผมเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฮะอยากดังโดนจัดให้แล้วนะครับผมงานนี้ดังระเบิดเถิดเทิงเลยโรนัลโดของเรา มาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปาเต้เผยสาเหตุเมินแมนยูก่อนจะรีเทิร์นซบมักเซ โดยงานนี้ทางดิมิทรี ปาเต playmaker ตัวเก่งของโอลิมปิกมักเซ ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่เขาเลือกปฏิเสธการย้ายไปเล่นกับทางแมนยูยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเขายอมรับนะว่าเขาต้องเลือกครอบครัวเป็นอันดับแรกตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งดาวเตะชาวฝรั่งเศสเล่าต่อไปว่าตอนที่ค้าแข่งกับทางเวสต์แฮมและก็โชว์ฟอร์มไม่อย่างโดดเด่นนั้นเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมทั้งทีมปีศาจแดงที่ต้องการดึงไปเสริมเกมรุกในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด แต่ท้ายสุดแล้วก็เลือกย้ายกลับไปที่ โอ เอ็ม อีกครั้งด้วยค่าตัวถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผมต้องตัดสินใจเลือกซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเลยแต่มันคือเรื่องของครอบครัวในการกลับไปยังมักเซกันอีกครั้ง โดยมีหลายสโมสรเป็นสโมสรใหญ่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมอื่นๆที่ให้ความสนใจในตัวเขาแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นตัวเลือกเพื่อครอบครัวผมว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับผมและครอบครัวในครั้งนี้ปาเต้คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ